เราสามารถใช้การสะกดจิตลบความทรงจำแย่ๆบางอย่างในอดีตได้ไหม คลิปนี้ เรามีคำตอบให้ค่ะ ถ้าว่ากันตามทฤษฎีแล้ว ความทรงจำไม่ว่าจะจากประสบการณ์ไหนๆก็ตาม เราไม่สามารถที่จะทำให้ลืมชนิดที่ว่า ประสบการณ์เหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน แบบนั้นทำไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ว่าจะด้วยการสะกดจิต หรือว่าเทคนิคทางจิตวิทยาแบบไหนก็ตาม ทำไม่ได้ค่ะ เหตุผลก็เพราะว่า เมื่อสมองของเราได้รับรู้กับเหตุการณ์ใดๆก็ตาม สมองของเราจะสร้างเส้นใยประสาทขึ้นมา เอาไว้สำหรับบันทึกเรื่องราวเหล่านั้น ซึ่งเจ้าเส้นใยประสาทที่ว่าเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับรากไม้หรือกิ่งไม้ที่แตกกิ่ง แผ่ก้าน ขยายตัวออกไปเรื่อยๆ ไม่สามารถหดกลับมาได้หรอกค่ะ ดังนั้นตราบใดก็ตาม ที่เส้นใยประสาทส่วนความจำเหล่านี้ยังไม่ได้รับความเสียหาย เช่น เสื่อมสภาพไปตามอายุขัย ป่วยเป็นโรค อัลไซเมอร์ ติดเชื้อ ถูกทำลาย หรือถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ความจำเหล่านั้นก็จะไม่มีวันเลือนหายไปจากสมองของเราได้หรอกค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัตินั้น ถึงแม้ว่าเราจะทำให้สมองลืมเรื่องแย่ๆไม่ได้ก็จริง แต่เราสามารถทำให้สมองของเราเกิดการยอมรับ ให้อภัย หรือปล่อยวางต่อประสบการณ์เหล่านั้นได้ค่ะ ซึ่งเทคนิคการสะกดจิตบำบัด ที่เขาว่ากันว่าสามารถทำให้ลืมความทรงจำหรือลืมประสบการณ์ต่างๆในอดีตได้ ความจริงแล้ว มันก็คือการทำให้เกิดการยอมรับ เกิดการให้อภัย หรือปล่อยวางประสบการณ์เหล่านั้นแค่นั้นเองค่ะ หมายความว่า มันไม่ได้ทำให้ประสบการณ์เหล่านั้นมันหายไป เหมือนมันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นกับเรา เพียงแต่ว่ามันทำให้ใจของเราปล่อยวางได้ ไม่เก็บประสบการณ์เหล่านั้นมาใส่ใจ ไม่เก็บมันมาเป็นอารมณ์ในใจของเราอีก ทีนี้เมื่อสมองเรียนรู้ที่จะวางเฉยต่อความทรงจำเหล่านั้น ในที่สุดอิทธิพลของประสบการณ์หรือความทรงจำเหล่านั้น มันก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลง และเมื่อมันวางเฉยได้จนถึงจุดจุดหนึ่ง สมองก็จะมองว่าความทรงจำเหล่านั้นไม่มีประโยชน์อีกต่อไป จนในที่สุด ก็จะนำพาไปสู่ซึ่งการลืมได้อย่างที่เราต้องการ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากความทรงจำทั่วๆไปอีกเป็นล้านๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วก็ผ่านออกไป โดยที่เราไม่ไปสนใจอะไรพวกมันอีก ใครจะไปสนใจจำล่ะคะว่า มื้อเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า ของสามเดือนก่อน คุณได้กินอะไรเข้าไป ถ้าหากว่ามื้อนั้นน่ะ มันไม่ใช่มื้อที่พิเศษจริงๆ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ สำหรับวิธีการที่จะทำให้สมองเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง มันก็มีหลายวิธีค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถที่จะฝึกกับตัวเองได้ ก็คือการกล่าวให้อภัย แล้วก็ขอบคุณต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะดีหรือว่าร้ายแค่ไหนก็ตาม การฝึกกล่าวให้อภัยและขอบคุณ จะเป็นการฝึกให้สมองของเราเรียนรู้ ที่จะมองประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางความคิดในแง่ที่ดี หรือว่าการฝึกจินตนาการถึงประสบการณ์ดีๆบางอย่าง ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต ก็จะสามารถฝึกให้สมองคุ้นเคยกับการพุ่งความสนใจไปยังเรื่องราวดีๆ มากกว่าเรื่องราวร้ายๆค่ะ สมองของเราไม่สามารถที่จะโฟกัส ทั้งเรื่องที่ดี หรือเรื่องที่ร้ายในเวลาเดียวกันได้ค่ะ การฝึกที่เราจะกล่าวให้อภัย หรือขอบคุณต่อทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น จะช่วยทำให้สมองของเราโฟกัส แต่ความคิดในแง่ที่บวกได้ค่ะ และในที่สุดความทรงจำที่ไม่ดี มันก็จะไม่มีพื้นที่ที่จะยืนอยู่ในสมองของเราได้เลย แต่ถ้าหากว่า ความทรงจำหรือว่าประสบการณ์เหล่านั้น มันหนักหนาสาหัสมากเกินไป เกินกว่าที่เราจะสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะก็ การเข้ารับคำปรึกษา และรับบริการการสะกดจิตบำบัด จากนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณได้หลุดพ้น จากความเจ็บปวดจากความทรงจำได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องของวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวคราวหน้า เราจะนำเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ